สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวการเรียนภาษา 1 ปี แล้วก็การเตรียมตัวสอบ TOPIK นะคะ ซึ่งข้อสอบ TOPIK ก็คือข้อสอบวัดระดับภาษาเกาหลี แบ่งออกเป็น TOPIK 1 TOPIK 2 ที่เราต้องสอบคือ TOPIK 2 แล้วสอบให้ได้ระดับ 3 TOPIK 2 มันก็จะมีแบบ 3 4 5 6 6 คือสูงสุด แต่ทุนอะเอาแค่ 3 ซึ่งก็ ไม่ง่าย <laughs> ก็เลยจะมารีวิวเผื่อใครจะมาแบบว่า เผื่อใครหาวิธีแบบว่า 1 ปีมันทำ3ได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ จะมาบอกวิธีให้นะคะ
เออ
ข้อสอบ TOPIK อ่ะมันแบ่งออกเป็น3 part คือ part ฟัง เขียน อ่าน
อันนี้คือ TOPIK 2
ใช่คือ TOPIK 2 คือฟังเขียนอ่าน ซึ่งฟังมี50ข้อ อ่านมี50ข้อ เขียนมี4ข้อ
อืม
ซึ่งก็เวลาสมมติ แบบว่าถ้าจะได้เกือบ3อ่ะต้องได้120คะแนน ก็คือต้องทำให้ได้ part ละ40 40 40ถึงจะรวมได้ถึงจะรวมได้120คะแนน
เป็นอย่างน้อย
ก็จะมาบอกวิธี เตรียมตัวแล้วก็หนังสือที่เราอ่านนะคะโอเค เริ่มยังไงดีวะ
ก็ part เขียนอ่ะมันจะมีแบบว่า 51 52ก็จะเป็นข้อที่เหมือนแบบเติมคำลงไปไม่ถึงกับแบบเติมทั้งหมดในประโยคเหมือนเติมเพื่อให้ประโยคมันสมบูรณ์ข้อ51ก็จะเหมือนแบบง่ายหน่อยแบบว่าเราสามารถที่จะทำได้ถ้าแบบว่าเริ่มเรียนมาสักพักแล้วแต่ถ้าข้อ52นี่คือเหมือนจะต้องเป็นคนที่แบบ
ศัพท์ยาก
ศัพท์ยากคนที่เรียนมากึบสูงสูงกว่านี้ถึงจะทำได้ส่วนข้อ53ถ้าใครเคยสอบ
ใช่
IELTS มันก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราอธิบายกราฟแล้วก็ไม่ต้องใส่ความคิดเราลงไปเลยแบบว่าไม่ต้องใส่ความคิดเห็นเราลงไปแค่แบบว่าอธิบายกราฟให้ถูกตาม pattern ที่แบบเราต้องเรียนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้มาก่อนอะไรเงี้ยก็จะดีก็53จะเป็นประมาณนั้นส่วนข้อ54จะเป็นแบบหัวข้อแบบว่าสิ่งแวดล้อมการเมืองข่าวหรือแบบแต่จริงๆมันอาจจะไม่มันไม่ยากขนาดนั้น
เป็นเขียนเรียงความเป็นเขียนเรียง
ทั่วๆไปเนาะ
มันก็เหมือนกับ IELTS เลย
ความ เหมือน
เ
อืม
IELTS แต่เขาก็คือเหมือนแบบว่าเขาจะมีหัวข้อมาให้
ออ
แล้วเขาก็จะให้คำถามมา3ข้อ แล้วเราก็ต้องเขียนให้ครบ
600 ถึง7
600ถึง 700ตัวอักษร
อืม
เราจะเริ่มจากรีวิวหนังสือที่เราใช้ในการเขียนที่ใช้เรียนในการเขียน
แนะนำหนังสือ
อ่ะ
ใช้เงินในการเขียน
สำหรับฉันเหรอ
ซุยกี
ฉ
เล่มัเขียว
น มี2เล่มนี้
มันเหมือนกันเว้ย <laughs> เราใช้เหมือนกัน
ซึ่งเป็นเล่มที่โรงเรียน บังคับให้ซื้อเพื่อติว TOPIK ใช่
โรงเรียนเราอะ
โรงเรียนเราบังคับให้ซื้อเพื่อติว TOPIK ความต่างของ2เล่มเนี้ย รู้สึกว่าเล่มเนี้ยจะเป็นพื้นฐาน เหมือนมันจะมีแบบเก็งคำศัพท์มาให้อะว่า 51 มักจะเจอศัพท์พวกนี้ 52 มักจะเจอศัพท์พวกนี้ 53 54 จะเจอศัพท์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีทริคมาให้ มีแกมมามาให้ แต่ส่วนตัวชอบลำดับการเขียนของเล่มนี้มากกว่า มันดูมีทริคอะไรให้เราเขียนแบบเข้าใจง่ายมากกว่า อย่างตอนแรกที่เราแบบเรียน TOPIK ครั้งแรกอะ เราจะยังไม่มีแบบว่าศัพท์ในหัวหรือศัพท์ยากๆ เล่มนี้ก็จะมีแบบว่า pattern ง่ายๆมาให้เราอะไรอย่างงี้
แล้วก็มีข้อสอบที่แบบว่าอัปเดตล่าสุดกว่าเล่มสีม่วงสีม่วงปะวะเล่มสีน้ำเงินด้วย
ใช่ สีน้ำเงิน <laughs> ใช่ นี่ก็จะเป็นความต่างของสองเล่มนี้ ก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบเล่มไหน
แต่ก็ถ้าใครจะทำก็แนะนำเล่มเขียวคิดว่าเล่มเขียวแบบ
ใช่
มันแบบตรงจุดตรงประเด็นมากกว่าแบบว่าเหมือนสอนแบบตรงที่เราต้องรู้จริงๆอ่ะแต่เล่มเนี้ยมันจะเหมือนแบบว่าค่อยๆสอนเราทีละนิดทีละนิดคือถ้าคนมีเวลาก็แนะนำให้ทำเล่มนี้แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาแล้วแบบต้องรีบสอบแล้วก็เล่มเขียวดีกว่าเล่ม
ไม่เคยทำอะไร
คือทั้งหมดมันเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคำบรรยายหรือว่าอะไรใดๆ
เออใช่ เป็นภาษาเกาหลีหมดเลย
ก็ตาม
อันนี้เป็นข้อ 53 ก็จะเขียนว่าเขียนผิดนะ <laughs> โอเคเขียนก็คือจะดูสองเล่ม
โอเค
ไม่เจอเหมือนกัน
นี้นะคะ เขียนนะ
ไม่มี
ไม่มี หนังสือกันก่อนเนาะยังไม่พูดเทคนิคเดี๋ยวเทคนิคเราค่อยว่ากัน
หนังสือหนังสือ
ใช่อะแล้วเราขอรีวิวเล่มนี้เอา <laughs> ผิดด้าน
ผิดด้าน
แล้วเราขอรีวิวเล่มนี้เพราะว่าแบบเราแบบว่าเริ่มต้น
โบ๊ะบะ
ทำ TOPIK อะเราเริ่มด้วยเล่มนี้ก่อนเพราะรู้สึกว่าเราก็แนะนำทุกคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเลยอะแบบเหมือนมาจากศูนย์เพื่อมาสอบ TOPIK เลยแบบในระยะเวลาสั้นๆอะเราแนะนำเล่มนี้มากๆเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่าเล่มอื่นๆที่มันง่ายที่เราจะเข้าใจเพราะว่ามันอธิบายเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทั้งเล่มแล้วก็มีแบบเล่มเล็กๆแต่ตอนนี้เราหาไม่เจอแล้วมันเป็นเล่มเล็กๆที่เหมือนแบบว่าจะมีแกมมาให้แล้วก็มีคำศัพท์ให้นิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าแบบเหมือนเราสามารถพกพาไปแบบสะดวกอะเหมือนแบบเปิดดูได้อะไรอย่างเงี้ย
นั่งรถไฟฟ้าก็เปิดดูได้
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่เคยทำ
แต่ว่าก็ไม่เคยทำหรอกนั่นแหละแต่แค่บอกเฉยๆว่าถ้าสำหรับคนที่จะทำมันก็จะดี เล่มเนี้ยก็คือดีแล้วก็อธิบายไว้แล้วว่าแบบอยากได้กึบ3อะต้องทำข้อไหนบ้างแบบ ในฟังต้องทำ1 ถึง 20ในอ่านต้องทำ1 ถึง 20แล้วก็แบบในเขียนก็จะทำข้อ51 52 53อะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าถ้าใครแบบตั้งเป้าไว้แค่กึบ3อ่ะก็จะได้ไม่เสียเวลาที่จะต้องมานั่งแบบทำอันอื่นที่เราแบบตอนนี้เรายังแค่เขียนประโยคให้ได้สมบูรณ์อ่ะยังยากเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องไปพยายามแบบทำข้อ54หรือพยายามทำข้ออื่นๆไกลๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเล่มเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบ
เล่มนี้มีทุกอย่างทั้ง
ฝึกใช่มีทุกอย่าง
แต่อยากบอกว่าคำศัพท์เล่มนี้ยากมาก
ฟังอ่านเขียน
ถ้าเกิดอันนั้นนะให้ไปหาศัพท์ในเน็ตก่อนเออ
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องท้อแท้ <laughs> ถ้ามันให้มาแล้วแบบเอ้ยทำไมไม่รู้ไม่ต้องท้อแท้
ปกติ
มันลงคำศัพท์ยากแบบยากเลยอ่ะเออ
ใช่ รู้สึกว่าแนะนำมากสำหรับผู้เริ่มต้น
ยากแบบ ก็เป็นเล่มนี้นะคะ ต่อไปก็เป็น อ่านกับฟัง เอาอะไรก่อน อ่าน ฟัง
ได้หมดอ่ะ
<laughs> อ่านกับฟังอ่ะมันอยู่ในเล่มเดียวกัน
ทุกคนนะอ่ะ
คือเราก็จะใช้2เล่มนี้เป็นเล่มที่โรงเรียนให้เราใช้เหมือนกัน2เล่มนี้ ตอนเรียนครั้งแรกเขาให้ใช้เล่มนี้ก่อน แล้วค่อยมาเป็นเล่มนี้ ความแตกต่างก็คือเล่มเนี้ยจะมีสรุปแกรมมา สรุปคำศัพท์ ที่แบบว่าที่ออกเยอะ คือ ในข้อสอบอ่านใช่ปะมันจะมีข้อแบบว่าแกรมมาเนาะเขาก็จะสอนแกรมมาทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมีข้อสอบให้เราทำแล้วก็คำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในนี้ แล้วในเนี้ยมันก็จะมีในเล่มข้างหลังอ่ะ มันจะมีตารางที่เหมือนว่า แกมมาตัวนี้ได้4ดาว แปลว่าออกเยอะที่สุด แกมมาตัวนี้ได้3ดาว คือออกน้อยลงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบช่วยลดการใช้สมองที่เราไม่ค่อยมีไปได้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นดาวดาว ไม่เห็น
เอารีวิวแบบ beauty blogger
นี่ก็จะเป็นดาวดาวอย่างงี้ ก็จะแบบ
ไม่ค่อยถ่าย
จำให้ถูก แบบว่า
บอกว่า
สมมติสมองเรามันน้อยใช่ไหมเราก็จำอันแค่4ดาว <laughs> สำหรับเรานะ
แต่เราก็อาจจะซวยถ้าเกิดว่ามันไม่ออกอันที่เราจำ
ใช่ อันนี้คือเอาไปรษณีย์ ก็จะมีคำศัพท์แล้วก็แกรมมา ทั้ง ในเล่มสีชมพู ส่วนในเล่มสีม่วงอ่ะ มันจะเป็นข้อสอบ หลายๆชุดให้เราลองทำ ก็จะมีฟัง50ข้อ เขียน50ข้อ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฟัง50ข้อ อ่าน50ข้อ แล้วก็เขียน4ข้อ เหมือนข้อสอบจริงเลยนะ ก็จะมีอยู่ในเล่มนี้ ซึ่งก็รู้สึกว่า ก็ดีนะ เป็นการฝึกทำเยอะ
แต่เล่มนี้ไม่มีเขียนปะ
ๆ เล่มนี้มีโจทย์ข้อเขียนให้
แต่ว่าไม่อธิบาย
แค่ ใช่ ก็จะไม่ได้แบบ ก็จะมีเฉลยนะ แต่ก็จะไม่ได้แบบว่า เฉลยก็ละเอียดนะคะ เอาเป็นว่า ก็แนะนำ 2เล่มนี้ก็ดี
แต่แนะนำให้ไปซื้อข้อเขียนเล่มเขียวมากกว่ามันดูแบบเหมือนกับข้อสอบปัจจุบันมากกว่าที่สุดแล้วเออ
เล่มเขียว ไหนมีหนังสือพิเศษของเธอนานาอยู่ตรงเนี้ย
นะคะอธิบายค่ะ
ไม่มี
เล่มนี้อะค่ะ
เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เรียบ
รีวิว
เล่ม
เล่มนี้
โอ้โห
นี้
อะค่ะ
หนักมากเล่มนี้
ขอโชว์สันก่อนว่ามันหนาแค่ไหน
เฮ้ยแต่ว่าทำไปแค่ครึ่งเดียวเพราะไม่ทำหมดเพราะยากมากเล่มนี้เป็นการรวมแบบ
หนามาก
ยากมาก
ข้อสอบเหมือน
ถือ
อาจจะไม่ใช่ข้อสอบจริงแต่มันมีทั้ง
มันเป็นข้อสอบจริงแต่ว่ามันเก่าอ่ะ เป็นข้อสอบเก่าแบบเก่ามาก
ซึ่งยากมากแบบ
ยาก
ทำแล้วก็คือไม่เคยได้ผ่านแบบเราลองนับคะแนนไม่เคยได้ผ่านถึงกลุ่ม3เลยก็นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบใครอยากลองทดสอบคำศัพท์อะไรแบบเนี้ยก็ลองได้รวมอยู่ประมาณ10ชุดข้อสอบในนี้
เล่มนี้ยาก ใช่ นี่ก็เป็นหนังสือ
แล้วก็เล่มนี้จะเป็นแบบถ้าใครอยากเรียนแกรมมาแบบจริงๆจังๆแล้วก็มันจะมีบรรยายภาษาอังกฤษให้
นะคะ
ใช่
เล่มนี้เรามีทุกคน
แต่ว่า
มีอ่านคนเดียว
เคยอ่าน ไม่อ่าน
<laughs> อ่านไปครึ่งนึง
มันท้ออ่ะ มันท้อ
ใช่ใช่
ขายต่อ
อ่ะ
มันเยอะมันเยอะ
ได้ไหม น้องมีใครสนใจติดต่อพี่ได้ <laughs> เพราะว่า
ใครดูแล้วอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ มีเล่มนี้ขาย
ไม่ใช่
ของพี่คือใส่ปิ๊งไม่มีรอยเขียนเลย
ไม่ใช่อะไรเขาว่าไม่ซื้อเพราะว่าอะไรพวกเธอไม่อ่านไม่ว่า
ฉันก็เหมือนกัน
<laughs> เขาก็ไม่ซื้อแล้ว
อ๋อ
เออ ใช่
เอ๊ะเชื่อได้ปะ
แต่มันดีนะคะ มันจะรวมแกรมมาทั้งหมดไว้มันดีแต่ว่า
ใช่แล้วมันก็จะมีเหมือนว่าพอเราอ่านไปทั้งหมดแล้วมันก็จะมีหน้าที่เป็นหน้าสรุปแกรมมาของเหมือนว่าบทที่1เขาสรุปแกรมมาเรื่องนี้มาให้แบบรวมๆทั้งหมดมาให้
คุโรคุนะ อย่างนี้นี่เอ ง หนังสือแกมมาแนะนำสิคะ
ก็คือเราอะแบบว่า มาเรียนช้าใช่ไหมแล้วเขินทีเนี้ยก็แบบว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราอะมัวแต่เรียน grammar ตามโรงเรียนอะเราจะทำข้อสอบTOPIK ไม่ทันเพราะว่าข้อสอบ TOPIK เราต้องรู้ grammar แบบประมาณแบบสักเกือบสามให้ครบเลยเราก็เลยเหมือนแบบไปซื้อหนังสือมาเรียนเองก็คือมีหนังสือ grammar ของซีรีส์นี้2เล่มคืออันนี้เล่มแรกแล้วก็อันนี้เล่มที่2
มันมี advance ด้วยไม่ใช่หรอ
อีก
มีสามเล่ม
มัน
แต่ว่า
จริงๆอ่ะ
มีสามเล่ม
เราอ่านแค่ 2เล่มไง
แต่มันจะหมายความว่า
เราก็เลยรีวิวแค่นี้ใช่
ได้
ใช่
แต่จริงๆซีรีส์นี้มันมี3 เล่มมันมีแบบไอเล่มแรกอันเนี้ยก็คือเหมือนแบบ
มันมีสามเล่ม
ข้างในอ่ะมันจะอธิบายเป็น
เบสิก
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วเหมือนทีเนี้ยเราก็ใช้เล่มเนี้ยเรียนมาเรื่อยๆเหมือนแบบเรียนนำโรงเรียนไปอะไรเงี้ย
มันดีนะคะ
แล้วค
เห็นไหืม
อแบบว่ามันจะมีแบบฝึกหัดให้ในเล่มแล้วก็ทำแบบฝึกหัดทุกบทเลยอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของเล่มนี้ก็คือกับข้อสอบอ่านอ่ะมันจะต้องมีตรงที่เราต้องจับคู่
คนขยัน แกมมา
grammar ใช่ปะแล้วในพวกเนี้ยคือมันจับคู่มาให้แล้วเว้ย
เอาไปดูสารบัญ
เอาดูสารบัญหรืออันนี้ก็ได้ได้หมด
มันจะจับแกมมาที่เหมือนกันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน
ใช่ มันจะจับมาให้แล้วว่าแบบ grammar นี้แบบคู่กับอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะอยากเรียนให้ทันก่อนที่จะโรงเรียนจะเปิดเพื่อสอนกึบสามใช่ปะเราก็เลยเรารู้สึกว่าถ้าแบบแบ่งเรียนแบบเยอะๆเลยอะในวันเดียวอะมันอัดแน่นหัวเราเกินไปเพราะว่าแบบมันเป็น grammar มันยากกว่าศัพท์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเลยแบ่งอ่านแค่วันละ3 grammar พอแล้วแบบค่อยๆแบบว่าทำความเข้าใจไปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในเล่มอ่ะมันก็ดีนะแบบฝึกหัดแบบเพื่อเช็คความเข้าใจของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสองเล่มเนี้ยดีมากมันอธิบายเป็นภาษาอังกฤษด้วยแบบ สามารถเข้าใจได้ไม่ยากอะไรอย่างงี้แนะนำสำหรับคนที่จะเริ่มเรียน grammar ก่อนที่จะสอบ
23,000 วอน
เฮ้ยบอกไว้ดิ
มีขายตามร้านหนังสือทั่วไป
ในเกาหลีในไทยไม่แน่ใจ
ใช่แล้วก็ถ้าใครสนใจ <laughs> ก็บอก
DM
DM มาได้
ได้
มา
<laughs> คนที่มาก่อนก็จะได้ก่อน <laughs> แต่ว่ามันก็จะเละๆหน่อยนะเพราะว่าเราเขียนทุกอย่างไปแล้วแต่ว่า
ไม่
ซึ
อาจจะ
เรา
เม
ดีก็ได้นะแบบไม่ต้องไปแปลอีก
รู้สึกว่าให้คนไทยอ่ะดีกว่าเพราะว่าเราเขียนเป็นภาษาไทยด้วยไงแบบคือแบบก็จะได้แบบอ่านแล้วก็เข้าใจเลยอะไรอย่างนี้
ใช่
สำหรับคนอยากได้อยู่ไทย
ใช่แต่ว่าเล่มนี้สี่คนมีทุกคนนะคะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เคยเขียนเลย ไม่เคยแตะเลย
ของพี่คือ ใสมาก
สภาพ 100%
วางสวยงามมาก
ก็คือมาขายหนังสือแล้วหนึ่ง
สภาพนางฟ้า ให้เลยเสียดายแล้วมันหนา
แบบถ้ามีใครอยู่เกาหลีแล้วรู้สึกอยาก้ได้หนังสือ
โอ
TOPIK รีบติดต่อมาในเมื่อตอนที่ลงคลิปนี้แล้ว
เขารู้ สึกผิดมาก
เมื่อไหร่จะลง
ผิดกับตัวเองซื้อมาแล้วช่วยเอาไปใช้หน่อย
เพราะว่าเหมือน หนังสือพวกนี้เราคิดว่าตอนแรกพวกเราอาจจะส่งให้
ส่งกลับไทยหรืออะไรเงี้ย
ส่งกับ
หรือเก็บไว้
แต่อาจจะไม่ส่ง
นู่นนั่นนี่
อาจจะแบบ
มันแพงอะค่าส่ง
ให้คนที่นี่หรือแบบนั่นแหละอาจจะบริจาคก็รู้สึกว่าถ้าส่งกลับไทยน่าจะหลายบาท ติดต่อมาได้นะคะ
ใส่มาก
ให้ฟรีก็ได้แต่ว่าจ่ายค่าส่งเอง
จ่ายค่าส่งเองเอาน้องไปหน่อย <laughs> สงสารน้องน้องแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ ของเขาอ่ะ
ไม่ได้แตะนะคะ
นี่ก็เป็นหนังสือทั้งหมดที่พวกเราใช้อ่านในระยะเวลาที่เราเตรียมตัวสอบ TOPIK แต่ว่าของเราอะนอกจากอ่านหนังสือพวกนี้แล้วอะโรงเรียนที่เราเรียนภาษามันมีคลาสติว TOPIK ให้ด้วย เราก็จะมีชีทที่อาจารย์เขาให้ แล้วก็มีแบบว่าสิ่งที่อาจารย์เขาสอนในห้องมาร่วมกับการอ่านหนังสือพวกนี้
อุ้ยจะมีอันนี้
มีอะไร
อยู่ดีเราก็จะสามารถเดินออกจากเฟรมได้เราอิสระ
อยู่เราตรงนี้ได้
อ่ะ
เออ
เราแปลว่าเราเป็น
เผื่อ
อ่าแนะนำ
อิสระ
น้องๆบอกว่ามีแต่หนังสือน่าเบื่อแบบไม่อยากเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่ายัง
อ่ะ
อยากไม่อยากเสียเวลา
แต่ดูเหมือนไม่เคยเปิดเลยนะ
จะเป็น มันเป็นหนังสือ
เพลง
feel แบบว่าเหมือนอ่านเล่นๆแต่ว่ามันมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีทีนี้แล้วมันจะอ่านรู้เรื่องได้ยังไงคือมันมี ด้านสองด้านเห็นปะมันมีภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลี
อ๋อ ก็ฝึกศัพท์
สมมุติใช่ใช่สมมุติว่าอ่านแล้วแบบเหมือนพอเราอ่านอังกฤษเลยใช่ไหมแล้วก็แบบอ่านเกาหลีมันเราก็จะได้แบบ match กันว่าเออมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจดคำศัพท์ใหม่ๆไว้ตรงนี้ ก็คือมันจะแก้เบื่อแบบไปได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีแบบมันท้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่
หลักการมันเยอะเกินไปหนังสือพวกนั้น
ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะๆมันก็จะเป็น feel แบบเป็นนิทานอีสปของเกาหลีอะไรเงี้ยมันก็จะมีสอบภาษาให้เพื่อเป็นเทคนิค
นิทาน
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ต่อไปใน part ต่อไปก็จะเป็น trick ในการอ่านหนังสือสอบของพวกเรานะคะ
การทำข้อสอบ
trick การทำข้อสอบของพวกเราแต่ละ